ที่นี่คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน หยวน ใช้วัสดุที่ดีที่สุด สามชุด พี่ชายคนโตและภรรยาหนึ่งชุด เสี่ยวชุนเฉิงต้องการอีกหนึ่งชุด ฉันและเสี่ยวไหวหนึ่งชุด ถึงตอนนั้น พ่อและแม่อยากอยู่ที่ไหนก็ได้ ได้ พ่อแม่ พวกคุณบอกว่าน้องสาวคนที่สองดีต่อฉันขนาดนี้ นี่ทำให้ฉันดูไร้ประโยชน์ มันไม่ใช่ของที่มีค่าเลย รีบมาดูเร็ว นี่ นักร้องคนนี้ใส่อะไรอยู่ในมือ นาฬิกาของเรานี่นา จริงด้วย สวยจริงๆ ไม่ผิด สิ่งที่เธอสวมอยู่บนมือ ก็คือนาฬิกาเหยาอวีของเรา โอ้ ลูกสาวของเราประสบความสำเร็จแล้ว ดาราบนทีวีนี้ ต่างใส่นาฬิกาที่เหยาอวีทำ ต่อไปในหมู่บ้านนี้ ดูสิว่าใครจะกล้าอีก นินทาลูกสาวของเรา ใช่เลย สวยจริงๆ พี่สาวเหยาพี่สาวเหยา บอกเรื่องอะไรค่อยๆพูด ระเบิดแล้ว อะไรระเบิด นาฬิกาเหยาอวีของเรา ขายหมดเกลี้ยงแล้ว คุณไม่รู้ เพิ่งเมื่อกี้นี้ คนเป็นร้อยล้อมรอบร้านของเรา แย่งกันสั่งซื้อ นาฬิกาเหยาอวีของเรานะ ขอบคุณที่เราประสบความสำเร็จ ตอนนี้เราจะรวยจริงๆแล้ว นั่นไม่ใช่ต้องขายนาฬิกาหลายร้อยเรือนเหรอ หกร้อยแปดสิบเอ็ด เรือน โอ้พระเจ้า นั่นต้องใช้เงินเท่าไหร่กันนะ สั่งการต่อไป ขยายการผลิตและจ้างคนในราคาสูง ทำงานล่วงเวลาเพื่อให้นาฬิกานี้เสร็จออกมา ได้เลย รวยจริงๆแล้ว รวยแล้วรวยแล้ว พ่อ โอ้ยคุณ นาฬิกาเหยาอาวิดังสุดๆแล้ว ตอนนี้ไม่ต้องพูดถึงว่าหูตรงรู้แล้ว แม้แต่ทั้งจังหวัดก็รู้ นาฬิกายี่ห้อนี้แล้ว ถ้าไม่ใช่คุณที่บอกว่า มันขายไม่ได้ราคาเท่าไหร่ โอ้พ่อ คุณลุงคุณลุง ห้ามฉันพูดคุยเรื่องตัวแทน คุณลุงไม่เป็นไรนะ พ่อ งั้นฉันก็ไม่รู้ว่านาฬิกาเก่าตัวนั้น มันจะไปออกทีวีได้เหรอ แม้แต่เรื่องนี้ก็คิดไม่ถึง ต่อไปฉันจะวางใจได้อย่างไร มอบโรงงานให้คุณ โอเคโอเค คุณ คุณทำให้ฉันจะเป็นลมแล้วนะ โอเคโอเคโอเค อย่าโกรธเลยอย่าโกรธเลย ถ้าฉันพูด ตอนนี้เรามา ใช้โอกาสนี้ในการขายนาฬิกา เพิ่งออกทีวีมาไม่กี่วัน ชื่อเสียงยังไม่แพร่หลาย เรารีบไปเอา ตัวแทนคนนั้นมาให้ได้ ใช่ ไปเดี๋ยวนี้เลย ช่วยพยุงฉันขึ้นหน่อย ช่วยพ่อของเธอขึ้น ของหมดอีกแล้ว เธอบอกว่าพรุ่งนี้เช้าจะมีนาฬิกาสามร้อยเรือนมาถึงตอนแปดโมง เราจะได้มันมาหรือเปล่า ไม่สนแล้ว พรุ่งนี้หกโมงฉันจะมารอคิว ฉันต้องซื้อให้ได้ นาฬิกาแบบเดียวกับที่นักร้องใส่ ใช่ ไปกันเถอะ นาฬิกาสามร้อยเรือน ยังไม่แน่ว่าจะได้มา นี่ทำกำไรได้มากกว่าที่ฉันคิดไว้ ไม่ได้ ฉันต้องได้สิทธิ์ตัวแทนนี้ ไปกันเถอะ ฉันคือมหาเศรษฐีในเขตนี้ เจ้าของโรงงานฮงหยุน โรงงานของเราก็ทำนาฬิกาเหมือนกัน ดูนาฬิกางอของพวกคุณ ทำได้ดีนะ มาคุยเรื่องตัวแทนกันเถอะ มาเถอะ เธออยากได้สิทธิ์ตัวแทนงอของเราหรือเปล่า สิทธิ์ตัวแทนใช่ไหม อ๋อดีมาก เรามาที่นี่ด้วยความจริงใจ เธอรู้ไหมว่านี่คือร้านของใคร เธอกล้ามาคุยเรื่องตัวแทนเลยเหรอ พ่อของฉันสามารถเป็นตัวแทนของพวกคุณได้ นี่เป็นเกียรติของร้านคุณ คนงานชั้นต่ำคนนี้ คุณกำลังตะโกนอะไรอยู่ รีบเรียกเจ้านายของคุณมา ให้เขาออกมาหาฉัน โอ้โห ฉันไม่รู้จักคนที่ยิ่งใหญ่จริงๆ ฉันต้องขอโทษคุณอีกหรือ รออยู่เถอะ ฉันจะไปถามคุณดู ครอบครัวฉันอยู่ข้างนอก ต้องการมาคุยเรื่องการเป็นตัวแทนกับเรา มาพอดีเลย ฉันกำลังคิดหาที่โรงงานอยู่ ขยายการผลิต โรงงานนี้ ก็มาแล้วนี่ ฉันคือเจ้าของร้านนี้ คุณมาหาฉันเพื่อคุยเรื่องอะไร ลินเหยา คุณมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง คุณพูดว่าอะไร คุณคือเจ้าของร้านนี้ ทำไมถึงตกใจขนาดนี้ ฉันไม่เพียงแค่เป็นเจ้าของร้านนี้ ฉันยังเป็นนักออกแบบนาฬิกาด้วย ทำไม ตกใจเหรอ สาวน้อยคนนี้ ทำไมถึงเก่งขึ้นขนาดนี้ นี่คือสิ่งที่กำลังฮิตมากในตอนนี้ นาฬิกางามนะ คุณ คุณไม่เคยขายหอยทากเมื่อไม่กี่เดือนก่อนเหรอ ทำไมถึงเพียงแค่กระพริบตาก็ กระพริบตาเดียวก็ทำเงินได้มากกว่าคุณแล้ว เจ้าของเฉิน คุณตกใจทำไม ฉันแค่ทำเงินได้ในหนึ่งวัน เป็นเงินกำไรของโรงงานคุณในหนึ่งเดือน เท่านั้นเอง คุณในหนึ่งวันทำเงินได้เท่ากับเงินเดือนของโรงงานเราในหนึ่งเดือน รีบหน่อยนะ ก็ปีหนึ่งแล้วนะ ไม่มีอะไรใช่ไหม ไม่มีอะไรใช่ไหม สัญลักษณ์เครื่องหมายการค้าที่จดทะเบียน ลินเหยา คุณดูสิ คุณคือบุตรสาวที่พลัดพรากของฉัน ลูกสาวแท้ๆ ขอแค่คุณมอบสิทธิ์ในนาฬิกาเทคโนโลยีเหยา ให้ฉัน ฉันจะตอบรับ ให้คุณเป็นลูกสาวของตระกูลเฉิน ลินเหยา ขอแค่คุณตกลงที่จะให้เทคโนโลยีเหยา ในการผลิตนาฬิกาให้ฉัน ฉันจะตอบรับ ให้คุณเป็นลูกสาวของตระกูลเฉิน พ่อคุณไม่เคยพูดว่า ฉันคือบุตรสาวคนเดียวของคุณใช่ไหม เธอคืออะไร นี่ไม่ใช่ทั้งหมดเพื่อเรื่องของสถานที่เหรอ เข้าใจเรื่องบ้างได้ไหม เป็นยังไงบ้างลินเหยา นี่คือโอกาสที่คุณจะกลับไปยังตระกูลเฉินได้เพียงครั้งเดียว ฉันให้เธอได้ลิ้มรสความหวานนิดหน่อย ก็ทำให้ตื่นเต้นขนาดนี้เลย ชัดเจนว่าเธอเป็นสาวบ้านนอกที่ไร้ประสบการณ์ ขอแค่เธอส่งเทคโนโลยีของหยางกวงให้ฉัน ฉันจะอนุญาตให้เธอย้ายกลับไปที่บ้านเฉินพรุ่งนี้ เป็นลูกสาวของฉันเฉินเจ้าของโรงงาน เธอ เธอมีหน้ามาจากไหน คิดว่าฉันจะให้เทคโนโลยีของนาฬิกาหยางกวง มอบให้เธอเหรอ แค่เพื่อที่จะเป็นลูกสาวของเธอ เธอช่างกล้าจริงๆ แกนั่นพูดอะไรอยู่ ถ้าพูดแบบนี้ เธอจะไม่ให้เหรอ อย่าพูดถึงเทคโนโลยีเลย แม้แต่สิทธิ์ในการเป็นตัวแทนเธอก็อย่าหวัง ตอนนี้
现在
ออกไปจากที่นี่ ลินเหยาอย่ามาอวดดีที่นี่
你少在这得意了。
อย่าคิดว่าเธอทำเงินได้ แค่ไม่กี่บาทก็ถือว่ามีค่าแล้วเหรอ พูดตามตรงเธอก็ยังเป็นคนชั้นต่ำที่มาจากชนบท พ่อ รอให้ฉันสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้ ฉันจะไปเรียนการออกแบบนาฬิกาหรู ถูกต้อง มหาวิทยาลัยก็มีสาขาการออกแบบ รอให้ซือซือสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้ เธอก็จะต้องอยู่ในหมู่บ้านนี้ไปตลอด
烂在这个村里。
เธอมั่นใจได้ยังไง ว่าฉันจะสอบเข้ามหาวิทยาลัยไม่ได้ เธอมั่นใจได้ยังไง ว่าฉันจะสอบเข้ามหาวิทยาลัยไม่ได้ มหาวิทยาลัย เป็นความคิดที่เพ้อฝัน เธอคิดว่าคนทุกคนมีสิทธิสอบเข้ามหาวิทยาลัยเหรอ สาวบ้านนอกคนหนึ่งที่มาจากชนบท ยังฝันว่าจะสอบเข้ามหาวิทยาลัยอยู่เลย เป็นความคิดที่ไร้สาระ ในหมู่บ้านมี เด็กผู้หญิงที่สามารถเรียนมัธยมปลายจริงๆไม่มาก แต่ฉันกลับเป็นหนึ่งในนั้น ในช่วงปีมัธยมปลาย แม่ของฉันในฤดูหนาว ต้องซักผ้าให้คนอื่นจนมือแตก พ่อของฉันประหยัดอาหาร ทำงานสามงานทุกวัน เพื่อให้ฉันได้เรียน โรงเรียนมัธยมที่ดีที่สุดในเมือง คุณดูนี่คืออะไร
这是什么？
เงินที่คุณหาได้ อ้า ก็สามารถซื้อของกินให้เหยาเหยาได้อีกแล้ว คนในครอบครัวฉันคิดว่าฉันไม่รู้แม้แต่ตัวอักษรใหญ่ไม่กี่ตัว แต่ไม่รู้ว่าผลการเรียนของฉันไม่เคยแย่ ถ้าฉันบอกว่าฉันสามารถสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้ล่ะ คุณสามารถสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้ ฉันจะเอาลูกตาขูดออกมาให้คุณใช้เป็นที่เหยียบ ทำไมเราไม่เดิมพันกันล่ะ ถ้าฉันสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้ คุณก็ให้โรงงานกับฉัน ถ้าฉันสอบไม่ผ่าน เทคโนโลยีและสิทธิการเป็นตัวแทนของนาฬิกาเหยา จะเป็นของคุณทั้งหมด รีบๆตอบตกลงเธอเถอะ เธอสอบไม่ผ่านแน่นอน ดี ฉันเดิมพันกับคุณ พูดปากเปล่าไม่มีหลักฐาน เรามาเซ็นชื่อประทับตรากันตอนนี้เลย รอให้สอบเข้ามหาวิทยาลัยเสร็จ สิทธิการเป็นเจ้าของนาฬิกาเหล่านี้ ก็จะเป็นของฉันทั้งหมด ไปกันเถอะ รอให้สอบเข้ามหาวิทยาลัยจบ โรงงานเครื่องจักรของหยุนนี้จะเป็นของฉันแล้ว
就是我的了。
นาฬิกาล่ะ คุณนายหลี่ยังรอฉันอยู่ ต้องส่งนาฬิกาไปให้เธอ คุณผู้หญิงนาฬิกาขายหมดแล้ว
都卖光了。
ฉันไปต่อแถวก่อนเวลาหนึ่งชั่วโมง ยังไม่สามารถเข้าไปได้เลย ไม่ใช่บอกว่ามีนาฬิกาสามร้อยเรือนวันนี้เหรอสามร้อยเรือนขายหมดแล้ว ขายหมดแล้ว และวันนี้พวกเขายังมีอะไรใหม่ออกมา เงินมัดจำจอง คือการจ่ายเงินมัดจำหนึ่งร้อยหยวน สามวันหลังจากนั้นสามารถรับสินค้าได้ วันนี้คงจะมีคนจ่ายมัดจำประมาณ หกเจ็ดร้อย คน ทำไมถึงฮิตขนาดนี้ ยังมีเวลาอีกครึ่งเดือนกว่าจะสอบเข้ามหาวิทยาลัย เงินนี้ เงินนี้กำลังจะถูกพวกเขาเก็บไป จะถูกพวกเขาทำกำไรจนหมด พ่อฉันมีวิธีหนึ่ง ฉันจะหาคนไปขโมยเทคโนโลยีของนาฬิกาเหยา มาจากที่นั่น เราทำเอง แล้วขายในราคา สี่ร้อย หยวนต่อเรือน พ่อท่านลืมแล้วหรือ เราได้เซ็นสัญญากับหลินเหยาแล้ว สิทธิ์ในการเป็นเจ้าของนาฬิกาได้ตกเป็นของเราแล้ว คุณหมายถึง ยังไงนาฬิกาก็ดูเหมือนกันหมด ตราบใดที่เราไม่ถูกหลินเหยาจับได้ เธอมีหลักฐานอะไร ที่จะพิสูจน์ว่านาฬิกาของเราเป็นของปลอม รอให้ฉันเข้ามหาวิทยาลัยก่อน เมื่อสัญญามีผลบังคับใช้ พวกเขาจะฟ้องเราก็ไม่มีทาง ถูกต้อง ยังไงหลินเหยาก็ไม่มีทางเข้ามหาวิทยาลัยได้ นาฬิกาเหยาอวีก็จะเป็นของเราในไม่ช้า อ้า ที่คุณพูดมีเหตุผล อุ้ยซือซือ งั้นเรื่องนี้ก็ฝากให้คุณจัดการ ดี ซับซ้อน หลินเหยา ฉันเป็นลูกสาวที่พ่อแม่ภูมิใจที่สุด คุณอย่าหวังจะมาแย่งซีนฉัน อะไรทำให้คุณ หลินเหยาเป็นแค่คนบ้านนอก อะไรทำให้เธอทำเงินได้มากขนาดนี้ คุณคิดอย่างไรแล้ว คุณอยากให้ฉันไปบ้านลุงหลิน ขโมยแผนเทคนิคของนาฬิกาออกมา ขายของปลอมนี้ ถ้าถูกจับได้ ฉันก็พ้นผิดไม่ได้ สองพัน ถ้าคุณสามารถขโมยแผนออกมาได้ เมื่อทุกอย่างสำเร็จแล้ว ฉันจะให้คุณอีกสองพัน สองพัน นี่คือเงินเดือนของครอบครัวฉัน เป็นเงินเดือนหลายปีเลย อีกอย่าง นาฬิกานี้หน้าตาเหมือนกันหมด ตราบใดที่คุณไม่พูด ฉันไม่พูด แล้วใครจะรู้ล่ะ ว่านาฬิกาที่เราขายนั้นเป็นของปลอม ได้ พ่อ ท่านดูนี่คืออะไร นี่คือแผนภาพเทคโนโลยีการประกอบนาฬิกาเหยา แผนภาพเทคโนโลยีการประกอบ อืม ซื่อซื่อคุณทำได้ตามที่คาดไว้จริงๆ ไม่ทำให้พ่อผิดหวังเลย คุณเป็นลูกสาวที่ดีของตระกูลเฉินจริงๆ มีแผนภาพนี้แล้ว โรงงานของเราก็จะผลิต นาฬิกาเหยาเหมือนกัน นาฬิกาคุณภาพดี นาฬิกาเหยานี้ ตอนนี้ยิ่งยากที่จะได้มา มีสิ่งนี้แล้ว เราจะไม่สามารถเชื่อมสัมพันธ์กับคุณนายหลี่ได้หรือ ได้ยินมาว่าผู้ชายของคุณนายหลี่เปิดห้างในเมืองฮ่องกง ถูกต้อง และอีกอย่าง ฉันยังได้ยินมาว่าคุณหลี่เมื่อเร็วๆนี้ จะจัดจำหน่ายสินค้าระดับสูง เราทำให้คุณนายหลี่พอใจ บางทีคุณหลี่อาจจะให้โรงงานของเรา สั่งซื้อทั้งหมดในปีนี้ ฉันจะจัดการในโรงงานเดี๋ยวนี้เลย ทำเรือนเวลาขึ้นมา ฉันไป ซื่อๆ คราวนี้เธอทำคุณประโยชน์อย่างใหญ่หลวงแล้ว มีเรื่องอะไรให้ฉันช่วย คุณนายหลี่ ฉันได้ยินว่าท่านตั้งใจจะซื้อเรือนเวลาเหยาอวีมานานแล้ว เธอมี ที่จริงแล้ว เรือนเวลาเหยาอวีนี้ คือผลิตจากโรงงานของเรา นี่คือผลิตจากบ้านของคุณ แต่ฉันได้ยินว่าเจ้าของร้านเหยาอวีชื่อหลิน
老板姓林，
ไม่ใช่ชื่อเฉินใช่ไหม ต้องบอกตามตรงนะ หลินเหยานี่ ที่จริงเธอคือ ลูกสาวแท้ๆของฉันที่พลัดพรากไป เพิ่งจะกลับมารับรู้กับตระกูลเฉินเมื่อไม่นานมานี้ คุณนายหลี่ท่านมีเครือข่ายกว้างขวาง คงเคยได้ยินเรื่องนี้ใช่ไหม ดูเหมือนว่าจะมีเรื่องนี้จริงๆ คุณหลี่กำลังจะเปิดห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ที่เมืองท่า จะจัดจำหน่ายสินค้าระดับสูง ไม่รู้ว่าเรือนเวลาเหยาอวีนี้ จะสามารถเข้าไปในห้างสรรพสินค้าเพื่อขายได้ไหม ที่แท้คืออยากจะคุยกับสามีของฉัน เรื่องเรือนเวลานี้จริงๆดีมาก